สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชา แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ ประโยชน์นิยม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สุดคลิปสุดท้ายของหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ เรามาสู่เรื่องที่ สิบสี่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดสอง นะครับ เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดสอง นะครับ เป็นเรื่องปัญหาและข้อจำกัดนะครับ ของแนวคิดประโยชน์นิยมนะครับ ก็มาดู main idea ของเรื่องนี้นะครับ แนวคิดประโยชน์นิยมทั้งสามแบบเนี่ยมีจุดอ่อนบางประการที่ทำให้ถูกวิจารณ์โดยนักคิดในสกุลสัญญาประชาคมในยุคปัจจุบันเช่น John Rawls นะครับว่าเป็นแนวคิดทางศีลธรรมที่ไม่ถูกต้องนะครับ สำนึกทางศีลธรรมส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าตนเองอยู่ในความสัมพันธ์แบบความร่วมมือกับคนอื่นๆในสังคมซึ่งเป็นบุคคลที่เท่าเทียมกับตนนะครับโดยจะไม่ยอมรับการกระทำที่มีลักษณะอยุติธรรมนะครับอย่างเห็นได้ชัดเช่นการใช้ผู้อื่นเป็นทาสนะครับไม่ว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขรวมแก่คนในสังคมรวมมากน้อยเพียงใดก็ตามนะครับสามัญสำนึกเช่นนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าความยุติธรรมเนี่ยมีสถานะทางศีลธรรมที่สำคัญกว่าและก็ต้องมาก่อนประโยชน์สุขในทุกกรณีนะครับนักประโยชน์นิยมเนี่ยที่ได้รับอิทธิพลจากเจเรมี่แบนทัมเจมส์มิลจอห์นสจวตมิลนะครับแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์แบบสวัสดิการหลายคนเนี่ยพยายามขัดเกลาแนวคิดที่ตนเสนอเนี่ยให้มีความรัดกุมมากขึ้นเพื่อตอบข้อวิจารณ์ของจอห์น รอลส์นะครับโดยมีจุดเน้นก็คือกลับไปเน้นฐานคิดเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เห็นอกเห็นใจนะครับจอห์น รอลส์เนี่ยเห็นว่าฐานคิดเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เห็นอกเห็นใจเนี่ยมีข้อจำกัดเมื่อมองจากมุมมองของคนที่ถูกขอให้เสียสละสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานบางประการของตนเพื่อแลกกับประโยชน์สุขที่อาจมีไม่มากนักของคนหลายคนที่เมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นประโยชน์สุขจำนวนมหาศาลนะครับนอกจากแนวคิดประโยชน์นิยมเนี่ยจะยังไม่มีคำตอบที่น่าพอใจสำหรับข้อวิจารณ์เรื่องความยุติธรรมต้องมาก่อนประโยชน์สุขแนวคิดประโยชน์นิยมเนี่ยก็ยังต้องเผชิญกับปมปัญหาที่แฝงอยู่ในฐานคิดเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เห็นอกเห็นใจเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับข้อจำกัดของแนวคิดประโยชน์นิยมสุข ประโยชน์นิยมยุคสมัยใหม่นะครับก็คือมีข้อจำกัดหลายประการนะครับข้อจำกัดประการแรกก็คือข้อจำกัดด้านเทคนิคนะครับก็คือขาดคำอธิบายว่าจะวัดสวัสดิการรวมได้อย่างไรนะครับแล้วก็แน่ใจได้อย่างไรว่าสวัสดิการรวมสะท้อนสวัสดิการและก็ประโยชน์สุขของคนในสังคมเนี่ยได้อย่างไรนะครับมั่นใจได้อย่างไรว่านโยบายสาธารณะที่ดูเหมือนนำไปสู่สวัสดิการรวมสูงสุดเนี่ยเป็นนโยบายที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขสำหรับทุกคนด้วยความเท่าเทียมนะครับข้อจำกัดด้านที่สองก็คือด้านแนวคิดจริยศาสตร์นะครับ แนวคิดประโยชน์นิยมเนี่ยถูกโจมตีว่าไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควรในการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับเนื่องจากมองว่าความยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่คุณค่าที่สำคัญกว่าประโยชน์สุขแล้วก็ความยุติธรรมเนี่ยไม่ได้มาก่อนประโยชน์สุขนะครับความยุติธรรมเนี่ยเป็นสำนึกศีลธรรมพื้นฐานในคนส่วนใหญ่ของสังคมผลก็คือข้อที่หนึ่งบางสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์เดิมพันประโยชน์สุขของคนจำนวนมาก สังคมที่ยึดแนวคิดจริยศาสตร์เช่นนี้ก็คือประโยชน์นิยมเนี่ยอาจยินยอมให้สละสิทธิและเสรีภาพพื้นฐานเนี่ยของปัจเจกบุคคล เพื่อแลกมาด้วยประโยชน์สุขจำนวนมากนะครับ ข้อที่สองก็คือแนวคิดประโยชน์นิยมเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับความแตกต่างในเป้าหมายชีวิตระหว่างบุคคลนะครับ การขอให้ใช้มุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางแล้วก็มีเมตตาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องสวมด้วยมุมมองเดียวกันนะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ แนวคิดประโยชน์นิยมยุคใหม่เนี่ยถูกตั้งคำถามโดย Kenneth Arrow นะครับ โดยงานเขียนตั้งต้นก็คือ A Difficulty on the Concept of Social Welfare นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเรื่อง Social Choice and Individual Values ในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับ Kenneth Arrow เนี่ยวิเคราะห์ข้อจำกัดของแนวคิดเศรษฐศาสตร์สวัสดิการ ก็คือเรื่องสวัสดิการรวมเรียกว่า General Welfare แล้วก็สวัสดิการสังคมในเรื่อง Social Welfare นะครับ แนวคิดเรื่องปฏิทัศน์ของผู้ลงคะแนนเสียงของ คอร์โดเซตนะครับมาในมาเสนอในรูปของทฤษฎีบทเรื่องความเป็นไปไม่ได้นะครับ เมื่อมีคนตั้งแต่ สาม กลุ่ม และมีการพิจารณาตั้งแต่ สาม ทางเลือกขึ้นไป จะไม่มีระบบการลงคะแนนเสียงหรือการตัดสินใจแบบหมู่ ที่สามารถตอบสนองเงื่อนไข ห้า ข้อนี้ได้พร้อมกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเงื่อนไขของความเป็นเหตุเป็นผล ข้อ สอง เงื่อนไขเรื่องความเสมอภาคก็คือไม่เป็นเผด็จการ ข้อ สาม ก็คือเงื่อนไขเรื่องอำนาจอธิปไตยของประชาชน ข้อที่ สี่ ก็คือเงื่อนไขเรื่องความเป็นเอกฉันท์ และข้อที่ ห้า ก็คือเงื่อนไขเรื่องเรื่องการไม่ขึ้นกับทางเลือกที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อกระบวนการตัดสินใจแบบประชาธิปไตยเนี่ยตอบสนองเรื่องเงื่อนไขความเป็นธรรม ก็จะไม่ตอบสนองเงื่อนไขเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ในเรื่องความสอดคล้องในตัวเอง แล้วก็ความลงรอยในตัวเองนะครับ ข้อค้นพบของ Kenneth Arrow ข้อนี้เนี่ยทำให้ Kenneth Arrow ได้รับรางวัลโนเบลครับ ต่อมาเรามางานเขียนชื่อ The Wealth of Nation ของอดัม สมิธนะครับ ซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือเป็นงานที่อธิบายถึงความมั่งคั่งของชาติคือ The Wealth of Nation นะครับ ซึ่งวัดได้จากผลผลิตรวมที่ประเทศหนึ่งๆเนี่ยสามารถผลิตได้ โดยพิจารณาในรูปหน่วยที่ใช้วัดในเชิงปริมาณ ก็คือมูลค่าผลิตภัณฑ์ประชาชาตินะครับ รายได้ต่อหัวของประชากร เมื่อนำมารวมกันเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าความมั่งคั่งของชาติในปีที่วัดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปก็คือทฤษฎีเศรษฐศาสตร์สวัสดิการ แล้วก็การวิเคราะห์ผลได้ผลเสียครับ เป็นสิ่งที่จับต้องยากว่ายากกว่านะครับ เช่นสวัสดิการความอยู่ดีมีสุขนะครับ หากต้องการวัดในเชิงปริมาณเนี่ยก็ต้องทวนคำถามตั้งแต่แรกเกี่ยวกับหน่วยที่พื้นฐานกว่าที่ใช้วัดสิ่งเหล่านี้ ซึ่งแตกต่างจากการวัดมูลค่าการผลิตรวม ซึ่งมีความชัดเจนมากกว่า การวัดความอยู่ดีมีสุขได้ก็จะต้องรู้ก่อนว่าความอยู่ดีมีสุขเนี่ยประกอบขึ้นจากสิ่งใดบ้าง คำถามก็คือหากทราบถึงองค์ประกอบนั้นแล้วเนี่ยเพราะเหตุใดเนี่ยจึงยังต้องวัดความอยู่ดีมีสุขนะครับ ลักษณะของสิ่งที่ถูกวัดเนี่ยจะมีความยุ่งยากกว่านะครับ เนื่องจากอันที่หนึ่งก็คือขาดลักษณะของความเป็นวัตถุวิสัยก็คือขาดความเป็น objective ข้อที่สองก็คืออาจขึ้นกับอิทธิพลของสิ่งที่ใช้วัดนะครับ เช่น การใช้อัตราค่าจ้างในท้องตลาดเป็นเครื่องวัดความพอใจ ในการเลือกคือ preference ของคนงานในเหมืองถ่านหินนะครับในการค้นหาสวัสดิการรวม อาจจะให้ผลลัพธ์ที่บิดเบือนนะครับ เนื่องจากคนงานเหมืองถ่านหินเนี่ยอาจมีสวัสดิการที่ติดลบ เนื่องจากรายได้ที่รับไม่คุ้มกับงานที่เสี่ยงอันตราย แต่การวัดจากอัตราค่าจ้างในท้องตลาดเนี่ยกลับให้ผลลัพธ์สวัสดิการที่เป็นบวกคือค่าจ้างดูดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปก็คือแนวคิดประโยชน์นิยมยุคใหม่เนี่ยถูกวิพากษ์ก็คือถูกวิจารณ์เนี่ยโดยนักจริยศาสตร์แบบสัญญาประชาคม คนสำคัญคือจอห์น รอลส์นะครับ จอห์น รอลส์กล่าวว่าหลักประโยชน์สุขแล้วก็หลักมหาสุขเนี่ยมีข้อบกพร่องในฐานะแนวคิดทางจริยศาสตร์นะครับผลก็คือไม่เป็นสิ่งที่สมาชิกในสังคมเนี่ยยอมรับมาใช้ในสังคมได้นะครับหากทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่ากับคนอื่นที่จะเลือกหลักความยุติธรรมสำหรับมาใช้จัดระเบียบโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสังคมนะครับที่ตนใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์การเลือกที่เป็นธรรมสำหรับทุกคนนะครับ งานเขียนของจอห์น รอลส์ที่สำคัญก็คือ Justice of Fairness นะครับในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับกล่าวว่าความไม่ยุติธรรมของหลักประโยชน์สุขเนี่ยมองเห็นได้เมื่อมองจากจุดยืนของสัญญาประชาคมนะครับสิ่งที่ทุกคนจะตกลงเลือกก็จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าข้อที่หนึ่งหากคนเหล่านั้นเนี่ยได้มีโอกาสเลือกภายใต้หลักการพื้นฐานสำหรับสังคมของตนอย่างเท่าเทียมกันข้อที่สองก็คือภายใต้เงื่อนไขของหลักการเลือกที่เป็นธรรมนะครับทีนี้เรามาดูข้อบกพร่องตามแนวคิดของจอห์น รอลส์นะครับก็จะมีหลายข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยไม่ได้ตีกรอบว่าการจัดสรรหน้าสิทธิหน้าที่ผลประโยชน์แล้วก็ภาระต่างๆเนี่ยจากการร่วมมือกันของสมาชิกในทางที่ยุติธรรมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในสถานการณ์บางอย่างเนี่ยทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยอาจยอมรับได้หากมีการปฏิบัติต่อบุคคลในลักษณะที่ขัดกับคำวินิจฉัยเรื่องความยุติธรรมอย่างรุนแรงเมื่อการปฏิบัติเช่นนั้นเนี่ยส่งผลให้ประโยชน์สุขรวมสวัสดิการรวมมีขนาดเพิ่มขึ้นอย่างในมีนัยสำคัญเช่นการใช้บุคคลอื่นเป็นทาสนะครับปัจจุบันก็คือมีการค้ามนุษย์เพื่อเป็นไป เพื่อเป็นแรงงานบังคับเพื่อเป็นโสเภณีเพื่อแรงงานเด็กนะครับจอห์น รอลส์กล่าวว่าสังคมเช่นนี้เนี่ยไม่มีเสถียรภาพในระยะยาวเนื่องจากคนที่ถูกเรียกร้องให้เสียสละเนี่ยรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็มีแนวโน้มจะไม่ปฏิบัติตามระเบียบและก็สถาบันหลักครับ ข้อวิจารณ์ข้อที่สองนะครับก็คือทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยรับหลักการเลือกอย่างเป็นเหตุเป็นผลคือ rational choice นะสำหรับแต่ละบุคคลเนี่ยมาใช้เป็นหลักในการเลือกทั้งสังคมอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแยกแยะความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องแนวคิดเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางนะครับผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางมีลักษณะดังนี้นะครับก็คือที่หนึ่งก็คือผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจนะครับทำให้รับรู้ผลประโยชน์อื่นๆราวกับเป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะครับทำให้รับรู้ความเข้มข้นของประโยชน์เหล่านี้ได้เท่าๆกันนะครับกับที่เจ้าตัวรู้สึกเองด้วยนะครับข้อที่สองก็คือผู้สังเกตกลางเนี่ยที่เป็นกลางเนี่ยสามารถให้น้ำหนักแก่ความต้องการ ของแต่ละคนนะครับได้ถูกต้องตามความเข้มข้นของมันเราเรียกว่า sympathetic identification นะครับข้อที่สามก็คือสามารถนำความต้องการเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในการออกกฎหมายและก็ออกนโยบายสาธารณะได้นะครับ ทีนี้ก็จะมีข้อวิพากษ์ของของ Rawls นะครับต่อแนวคิดเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางนะครับ คำอธิบายทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยที่มีผู้สังเกตการณ์นะครับทำหน้าที่รวบรวมความต้องการของคนทุกคนในสังคมแล้วก็นำมาจัดอันดับจนเหลือชุดของความต้องการใหญ่เนี่ยเพียงชุดเดียวนำไปใช้ออกเป็นกฎหมายที่ทำให้เกิดประโยชน์สุขรวมมากที่สุดนะครับซึ่งเป็นการหลอมรวมคนที่มีจุดหมายแล้วก็แผนการชีวิตที่แตกต่างกันให้เหลือมุมมองเดียวแล้วก็ทำการตัดสินใจนะครับเปรียบเทียบได้กับการตัดสินใจของผู้ประกอบการนะครับว่าควรจะผลิตสินค้าชนิดนี้หรือชนิดอื่นเพื่อเพิ่มกำไรให้สูงที่สุดการตัดสินใจของผู้บริโภคควรจะเลือกสินค้าชนิดนี้หรือชนิดอื่นเพื่อให้ตนเนี่ยได้รับความพึงพอใจสูงสุด มีเพียงบุคคลเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่ารัฐบาลควรจัดสรรสิทธิหน้าที่พื้นฐานทรัพยากรที่ขาดแคลนของสังคมอย่างไรนะครับ การตัดสินใจด้วยวิธีประโยชน์นิยมเช่นนี้เป็นการไม่เคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลผลก็คือจะส่งผลต่อเสถียรภาพของสังคมในระยะยาวนะครับเนื่องจากว่าตนเนี่ยไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมนะครับเนื่องจากสถาบันของสังคมเนี่ยไม่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างความต้องการกับจุดมุ่งหมายของชีวิตที่มันไม่เหมือนกันในคนอื่นนะครับซึ่งจะมีแนวโน้มไม่สนับสนุนสถาบันของสังคมเนี่ยให้ดำเนินต่อไปได้ หลักการที่นำมาใช้ในการเลือกของสังคมแล้วก็หลักความยุติธรรมนะครับไม่อาจนำมาจากหลักการเลือกอย่างมีเหตุผลเนี่ยมาใช้สำหรับคนคนเดียวได้จะต้องเป็นผลลัพธ์จากการตกลงกันของบุคคลในสถานการณ์แรกเริ่มที่เป็นธรรมสำหรับการตัดสินใจของทุกฝ่ายนะครับหากเราเชื่อว่าหลักการที่ถูกต้องเนี่ยขึ้นกับธรรมชาติของสิ่งนั้นบุคคลที่มีความแตกต่างกันก็ย่อมมีเป้าหมายที่แตกต่างกันซึ่งเป็นลักษณะที่สำคัญของมนุษย์เราไม่สามารถคาดหวัง การเลือกของสังคมว่าจะเป็นแบบประโยชน์นิยมได้นะครับความยุติธรรมเนี่ยในฐานะความเป็นธรรมเนี่ยที่มีจุดยืนแบบทฤษฎีประชาคมเนี่ยก็ไม่สามารถได้มาซึ่งหลักการสำหรับการเลือกของสังคมจากการเลือกของคนคนเดียวนะครับการยึดหลักการการเลือกของสังคมเนี่ยจากการเลือกของคนคนเดียวเนี่ยผลคืออะไรบ้างผลก็คืออันที่หนึ่งก็คือจะไม่ให้ความสำคัญกับความหลากหลายแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับความแตกต่างของปัจเจกบุคคลนะครับข้อที่สองก็คือไม่ตระหนักว่าสิ่งที่บุคคลให้ความเห็นชอบเท่านั้นก็คือ consent เนี่ยที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับความยุติธรรมได้นะครับ ต่อมาเรามาดูประเด็นต่อไปก็คือประเด็นของเจอร์มี่เบนทัมแล้วก็ จอห์นสจ๊วตมิลนะครับซึ่ง เป็นประเด็นเรื่องหลักประโยชน์สุขเมื่อนำมาใช้กับการจัดระเบียบสังคมครับ ไม่นำไปสู่สถานการณ์ที่สถาบันหลักของสังคมเนี่ยบังคับให้บางคนเนี่ยต้องเสียสละสิทธิเสรีภาพและก็ความได้เปรียบของตนเพื่อประโยชน์สุขที่มากกว่าของคนอื่นๆนะครับหากสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยเกิดขึ้นจริงกรณีนั้นเนี่ยประโยชน์สุขเนี่ยจะต้องมีปริมาณมากแล้วก็เด่นชัดจนทำให้การเคารพสิทธิเสรีภาพของปัจเจกบุคคลเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับการที่คิดเช่นนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากความเชื่อเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางและก็เมตตา ที่สามารถรับรู้ผลประโยชน์ของตน ซึ่งตรงกับผลประโยชน์อื่นๆของคนในสังคมเรียกว่า identity of interest นะครับทำให้คนที่จำเป็นต้องเสียสละเนี่ยก็ต้องเสียสละนะครับ คนอื่นๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไม่ทำอันตรายต่อผลประโยชน์ของเพื่อนร่วมสังคมเว้นแต่มีเหตุจำเป็นนะครับ จอห์น รอลเนี่ยกล่าวว่าแม้จะมีคนส่วนน้อยบางคนที่ถูกสังคมเรียกร้องให้เสียสละ ก็จะเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกเรื่องผลประโยชน์สาธารณะ และก็มีหน้าที่ต่อสาธารณะมากพอที่จะยอมเสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยเพื่อส่วนรวมทุกครั้งด้วยความเต็มใจนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องยากครับที่จะคาดหวังว่าจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนทุกคนนะครับ จอห์น รอลเนี่ยกล่าวว่าสมาชิกของสังคมเดียวกันเนี่ยมีความรู้สึกทางสังคมตามที่จอห์น สจ๊วต มิลเนี่ยกล่าวถึงนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคือความรู้สึกผูกพันกับเพื่อนร่วมสังคมเรียกว่า fellow feelings ข้อที่สองก็คือความรู้สึกต้องการให้สิ่งที่ตนต้องการ แล้วก็แสวงหาเนี่ยสอดคล้องไปกับสิ่งที่เพื่อนร่วมสังคมแสวงหา ข้อที่สามก็คือความต้องการที่จะไม่ทำอันตรายผลประโยชน์ ของผู้อื่นนะครับ ประเด็นที่จอห์น รอลเนี่ยเห็นด้วยกับจอห์นจอห์น สจ๊วต มิลนะครับก็คือความรู้สึกแล้วก็ความปรารถนาทางสังคมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี สามารถบ่มเพาะขึ้นจากสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่ถูกจัดระเบียบด้วยความยุติธรรมนะครับ ประเด็นที่ที่จอห์น รอลเนี่ยวิพากษ์จอห์น สจ๊วต มิลก็คือความรู้สึกและความปรารถนานี้ไม่อาจมาได้ด้วยความเชื่อเรื่องคุณธรรมต่างๆ ตามแนวคิดเรื่องผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางนะครับ ก็คือคุณธรรมต่อไปนี้คือหนึ่งเรื่องความเมตตา เรียกว่า benevolence นะครับ ข้อที่สองก็คือการเสียสละตนเองเพื่อประโยชน์ผู้อื่น เรียกว่า altruism ข้อที่สามก็คือความเป็นกลางเรียกว่า impartiality นะครับ ข้อวิพากษ์ของจอห์น รอลนะครับต่อแนวคิดผู้สังเกตกลางที่เป็นกลางนะครับ ก็คือผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางเนี่ยมองข้ามความแตกต่าง แล้วก็การแยกจากกันระหว่างบุคคล ข้อสองก็คือไม่สะท้อนความจริงว่าบุคคลแต่ละคนเนี่ยมีความหวัง มีความปรารถนา มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน ข้อที่สามก็คือความเป็นกลางเนี่ยไม่เท่ากับความเป็นกลางตามมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางนะครับ ก็เป็นอันจบ เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดสอง นะครับ เรื่องข้อจำกัดของแนวคิดประโยชน์นิยม แล้วก็เป็นอันจบเรื่องหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ ประโยชน์นิยมนะครับ ก็เป็นแนวคิดที่มีความสำคัญมากในทางปรัชญาการเมืองนะครับ ก็ลองศึกษาในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ